ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้โอปอพารวยได้มีสายด่วนมาจาก น้องเมย์นะครับผมเลขลับคนท้องนะฮะงวดเมื่อกี้หลุดนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าน้องเมย์บอกว่าหลุดแต่ไม่เกินงวดนะฮะแล้วก็จะถูกบ่อยๆถูกตลอดนะฮะอันนี้ก็เป็นคำพูดของน้องเมย์นะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับน้องเมย์นะครับเลขลับคนท้องนะครับผม ครับเพิ่งหลุดงวดแรกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยครับผม ครับสวัสดีครับน้องเมย์
สวัสดีจ้า
เป็นไงเนาะทำอะไรอยู่ตอนนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ นั่งเล่น
โอ้เอาวันวันวันนี้ไม่ได้ทำงานบ่น้องเมย์
มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ
โอ้ยวันนี้วันอาทิตย์เนาะโอ้ยงวดเมื่อกี้เสียดายเนาะงวดงวดเมื่อกี้ไม่เข้านะน้องเมย์เนาะ ฮัลโหล
แม่นจ้ะ แต่มีแต่แฟนเพิ่นอั่น มีแต่แฟนเพิ่นบอกว่ามื้อนั้นเพิ่นไข้เพิ่น เพิ่นบอกว่าฝันว่าได้แปดสองก็ลืมว่ามันต้องเอาขึ้น
โอ้
เอฟ ซี โทรมาหนูก็บ่ได้บอก
น้องเมย์บอกแค่แปดสองอย่างเดียวเนาะตอนนั้นนะเนาะ ใช่ไหมอืม
แม่น
แล้วงวดนี้ฝันยังครับผม
ฝันแล้วจ้ะ
ฝันฝันฝันว่ายังไงเนาะจะ
ฝัน ฝันว่าช้างเหยียบคนแต่เป็นผู้ชาย
ฝันว่าช้าง
ฝันว่าช้างเหยียบคน
ครับ
แม่นจ้ะ
ฝัน
แต่ว่าตรงเพิ่นเหยียบ ตรงที่ว่าช้างเหยียบน่ะ มันเป็นหน้าวัด มัน มันเป็นหน้าวัด คือจั่งอยู่บ้านนี่
อืม
เป็น เป็นหน้าวัด แต่ว่าเขาเจ้าปูผ้าลาย เขาเจ้าปูผ้าลายยาวเลย แต่ว่าช้างน่ะเหยียบคนตายสามคน
อืม ช้างตัวหนึ่งเหรอน้องเมย์
แม่นจ้ะ
เหยียบคนตายสามคน
แม่น
อืม
แม่นจ้ะ
เอามันตีเป็นตัวไหนน้องเมย์น้องเมย์ตีเป็นตัวไหนครับ
ช้างมันก็เก้า
อ่า
ผู้ชายเหยียบผู้ชาย ผู้ชายก็นำห้านำหก
อ่า
แต่สามมันก็สามอยู่แล้ว
อืมเก้า เก้าห้าสามเก้าหกสามเหรอน้องเมย์
เก้า แม่นจ้ะ
โอ้ เก้าห้าสามเก้าหกสามนะครับเนาะที่น้องเมย์ตีมานะครับ ฝัน
แม่นจ้ะ
ฝันว่าช้าง มาเหยียบคนตาย
ช้างเหยียบคน
หน้าวัด
แม่น
โอ้
แม่นจ้ะ
โอ้ เหยียบเหยียบคนตายเนี่ยสามคนเลย
แม่นจ้ะ แต่ว่าใช้ขาหลังเหยียบ
อืม โอ้ใช้ขาหลังเหยียบ
ใช้ขาหลังข้างซ้ายเหยียบ
เออ จะไม่ออกเลขท้ายบ่น้องเมย์
หนูบ่รู้คือกัน <laughs>
<laughs> ก็คือน้องเมย์ตีเป็นก็คือเก้าห้าสามกับเก้าหกสามใช่ไหมครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
โอ้ ก็คือเป็นความฝันฝันเมื่อคืนนี้เหรอน้องเมย์
ฝันมื้อเลขออก มื้อเลขออกแล้วก็มาฝัน
อืมต่องวดเลย
แม่นจ้ะ
ครับ ก็เลยยังไม่ได้โทรหาน้องเมย์เนาะกลัวว่าจะยุ่งก็เลยเอาใกล้ๆก่อนค่อยจะโทรหาอย่างเงี้ยนะครับ อืมฝันน้องเมย์คือฝันต่องวดเลยแล้วแล้วคืนเมื่อคืนวันพระได้ได้ฝันบ้างไหมครับผม
ฝัน ฝัน ไอ้เมื่อคืนว่าได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่า ไอ้ ไอ้ คันวานน่ะ คันดำ
อ่า
คันที่เคยใช้แต่กี้จ้ะ ไอ้ ว่าไปตำ ว่าไปขี่รถไปตำรถเขา แล้วทีนี้ก็เลยไปหาเขา ไปเว้าเขาเขาน่ะบ่เอาเรื่องนำ
ครับ อ่า
แล้วทีนี้น่ะก็เลยออกมามีผู้ชายผู้หนึ่งกระโดดขึ้นรถ แต่ว่ามาลวนลามมาจับนั่นจับนี่ ก็เลยพาเขาขี่ ขี่รถบ่รู้ว่าขี่ไปไส บัดไปโผล่วัด
อืม
สิให้ผู้ใดช่วยก็บ่มีผู้ใดช่วย เขาก็เหลียวเบิ่งแต่หน้าในวัดน่ะ
ครับ มีมีผู้ชายมาลวนลามหรือมากอดมาอย่างนี้เหรอน้องเมย์
แม่นจ้ะ
แบบไม่ใช่เลขเราจะเข้าแล้วเหรอครับ
หนู หนูก็บ่รู้เดะ หนูก็ตีบ่เป็นพร้อม <laughs>
<laughs> โอ้แสดงว่าเลขเราเข้านะแสดงว่ามีคนมาชอบมีคนมาอย่างเงี้ยครับผมเนาะถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นเขาตีนะ
น่าจะแม่น
แสดงแสดงว่าเลขที่น้องเมย์ฝันมาต่องวดอ่ะไม่แน่อาจจะเข้าแล้วนะครับเนาะรอบแรกรอบแรกก็คือฝันว่ามีช้างอ่ะมาเหยียบคนตายผู้ชายสามคนนะครับน้องเมย์ก็เลยตีเป็นเก้าห้าสามเก้าหกสามใช่ไหมน้องเมย์
จ้ะ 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 แม่นแม่นจ้ะ
อืม อืมครับผม เอฟ ซี โทรหาเยอะไหมน้องเมย์
งวดที่แล้วอะรับแทบสิบ่ทัน
ครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะน้องเมย์เนาะ
แต่ แม่นจ้ะ แต่
เอาฮะ
งวดนี้ถ้าให้รับหนูย้านรับสายบ่ได้ เพราะว่าหนูเฮ็ดงานอยู่เพราะว่าในโรงงานเพิ่นบ่ให้โทรศัพท์เข้าไป
โอ้ ครับผมเดี๋ยวขอขอถามสถิติเก่าน้องเมย์เนาะถ้าเกิดอ่าเลขน้องเมย์เข้ามาหลายๆงวดสมมุติว่าหลุดหลุดงวดหนึ่งแล้วงวดต่อไปมันจะเข้าทีๆกันไหมครับ
ถ้า ถ้าหลุดงวดหนึ่งมันก็สิ มันก็สิเข้า ห่าลางเทื่อมันก็สิ มันสิเว้นอยู่สองงวด ห่าลางเทื่อ ห่าลางเทื่อมันก็งวด เว้นงวดเดียว
อืมแต่ตามสถิติเก่าก็คือว่า จะเข้ามากกว่าหลุดใช่ไหมครับ
แม่
อื
นจ้ะ
มโอ้ครับผม ตัวเลขของน้องเมย์ งวดประจำวันที่สิบหกนี้ก็มีเก้าห้าสามกับเก้าหกสามเนาะน้องเมย์เนาะ จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับผมจะจะมีโค้งสุดท้ายไหมครับ
จ้า ยังบ่รู้ ต้องท่าเบิ่งใกล้ใกล้มื้อพู้นเด้อจ้ะ
โอ้เดี๋ยววันสุดท้ายเดี๋ยวก่อนเลขออกสักวันหนึ่งเดี๋ยวทางช่องจะโทรหาน้องเมย์นะครับผม
จ้า
อ๋อครับถ้างั้นก็ต้องขอขอบคุณน้องเมย์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับที่แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับผมขอบคุณครับน้องเมย์ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเลขลับคนท้องนะครับผมงวดเมื่อกี้ก็หลุดนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะเป็นแนวทางของน้องเมย์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็เป็นสายด่วนจากน้องเมย์นะครับที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับเนาะก็ไม่ค่อยสะดวกจะคุยกันเท่าไหร่นะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็ต้องต่อสายคุยกันนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ